มื้อนี้มารีวิว หัวปลูกอ้อยครับ ร่องคู่นะครับ ปัญญาประดิษฐ์ ร่องคู่ปัญญาประดิษฐ์ ใส่รถไถรุ่นใหญ่นะครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ สภาพโอเคอยู่ครับ สภาพดีอยู่นะครับ สีสันเดิมๆนะครับ ยังไม่ทำสีครับ ถังเป็นถังสแตนเลสนี่ครับ ประมาณนี้เลยนะครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่งฟรี หนึ่งร้อย กิโลเมตรครับ ใครสนใจก็โทรสอบถามเบอร์เดิมครับ ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า อีกเบอร์ครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง ห้า หก สอง ครับ อยู่อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีครับ ร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับ หรือแวะเข้ามาดูหน้าร้านได้นะครับ